ฮ่าฮ่ามีคนจำนวน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามให้ผมด้วย กดกระดิ่งเพื่อจะได้เม็ดแรกก่อนใครนะครับ เจอกัน เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอ่อ วันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟ เป็นเซิร์ฟ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดก่อนนะครับ เข้ามาเว็บนี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้ล่าง description นะครับ โหลดมา กดดาวน์โหลดแล้วกดโหลดซะ โหลดได้ ทุกคนก็จะได้อันนี้นะครับ โหลดแล้ว ถ้างงยังไงก็ถ่ายแอดมินได้นะ เดี๋ยวผมกดย้อนกลับทีนึง ก็จะมีสมัครสมาชิก แล้วก็ดาวน์โหลดเว็บช็อป ส่วนเว็บช็อปเนี่ยมันก็จะ อ่ะ เดี๋ยวผมดูร้านค้าก่อน มีการเติมยศนะครับ ดูเติมยศได้นะครับ แล้วก็มี protect แลกไอเทมกล่องสุ่มอะไรมากมายเลยนะครับ นี่นะฮะ มี Pokemon ขายด้วย วันนี้นะครับ โอเค โหลดแล้วมันก็จะติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอยู่มาอยู่หน้าจอนะครับ ก็กดเข้าไปเลย นี่ขึ้นมาแล้วเป็นไง นี่สมัครสมาชิก กดชื่อในเกมก่อน THE GOT แล้วก็รหัสผ่าน นี่มาแล้วครับ ถ้าเมื่อกี้ที่แบบกดแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ทุกคนต้องออกเข้าเกมใหม่ทีนึง ในกดการ์ดแล้วก็เข้าใหม่นะครับถึงจะได้ เมื่อกี้นี้ผมก็ลองอยู่นานเลย ต้องการแล้วเข้าใหม่ เราจะเข้าไปในเกมนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างเป็นเกม Pokemon นะ อันนี้คืออะไร อ่ะ นี่ครับ กดด้านล่างก็พอละ Play แม็ก แม็กไม่ลื่นเลยอ่ะ แม็กไม่ลื่นเลยอ่ะ นะครับ ส่วนของเซิร์ฟนะครับ มันก็จะเป็น mod แบบนี้ กดตัว E นะครับ ทุกคนก็จะมี Inventory เนี่ย ผม อันนี้ที่มันมีนะครับ ผมอัดไปแล้วรอบนึงนะครับ ก็คือไฟล์มันเสีย ก็เลยมา comeback ก็เดี๋ยวผมจะอัดเป็น สิบ อี พี เลยนะครับ เราจะมาเล่นยาวๆเลยเซิร์ฟนี้ ใครที่จะมาจอยก็เข้ามาได้นะครับ ตอนนี้คนเล่นอยู่ที่ สามสิบหก คนนะครับ แนะนำเลย เฮ้ย แล้วใครวะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครวะเนี่ย อยู่ข้างล่างนะครับ มันจะมีตัวล้างพวกโครงกระดูกนะครับ นี่แบตมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคนเอาโครงกระดูกแหละมามาใส่ตรงเนี้ย ช่องนี้ใช่ไหมมันก็จะล้างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องล้างกระดูก แต่ไม่รู้ว่ากระดูกมันหาจากไหนนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องรอ อี พี ต่อไป นี่เป็นหมอเอาไว้ฮิวนะครับ เอาไว้ฮิว Pokemon ของเรา นี่กด Inventory Pokemon จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดการเล่นก่อนละกัน อี พี นี้ มี warp warp ก็จะเป็นมี free zone แล้วก็มีโซนอื่นๆมากมายเลยนะครับ เป็นแบบนี้มันเป็นเมืองต่างๆนะครับ สามารถไปหาได้ มันเป็นแนว Open World อะ เป็น Pokemon นะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับคืออะไร เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นส่วนของการเทรด Pokemon นะครับใครแบบอยากจะขาย Pokemon นะนะ ก็มาขายได้ที่ตรงตู้ตรงเนี้ย ก็กดเทรดได้เลยนะครับ แต่ต้องสองคนผมก็เลือกอันนี้ปุ๊บใช่ไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอีกคนนึงก็จะเป็นเหมือนผมแล้วกด ready ใช่ไหมมันก็จะ เอ่อแลกกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น ที่เก็บของนะครับเนี่ยที่เก็บ Pokemon ของเรานะครับแล้วก็เอา Pokemon ไปวางได้เลย แต่ผมขอไม่เก็บเพราะผมจะใช้ทั้งหมดสามตัวนะครับ ตาม inventory ตรงนี้นะครับ มันเป็นโปเกบอลของผมนะครับ ที่แอดมินให้มาเนาะ เป็นรางวัลการโปรโมทให้ อันนี้ของอะไรเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นของฟรี ทุกคนสามารถกดรับได้ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นชุดที่ผมใส่อยู่นะพิกาจูอ่ะชุดน่ารักน่ารัก ในชุดชุดชุดเนี้ยชุดน่ารักน่ารักเลยอ่ะ นี่คืออะไรสมุด quest นะครับ เป็นสมุดจดนะ อ่า อุ้ย อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปดีกว่า เดินตรงมานะครับ อันนี้ก็เป็น โซนของฟรีนะครับ ทุกคนจะรับได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนาะ เฮ้ยหนึ่งวันนะครับโทษทีหนึ่งวัน อันนี้เว็บ เว็บฮุดนะครับ เว็บ shop ของเซิร์ฟเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้อยู่แล้วนะครับใต้ description นี้ Discord แล้วก็มี Facebook ด้วย ตอนนี้เป็นไอเทมนะครับ กล่องสุ่มไอเทม อันนี้ผมก็ไม่ได้มีให้สุ่มนะ เพราะว่าแอดมินเขาให้มาแค่นี้นะครับ นี่นะ ผมก็ไม่ได้ให้สุ่มอะไร นี่ขายของนะครับ ขายไอเทมแฟชั่น เอาเนี่ยมาซื้อได้เป็นไอเทมแฟชั่นนะครับ อยากอยากได้เหมือนกันนะ แต่คงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอ่อ ได้เปรียบคนอื่นเกินไปนะครับ คนอื่นเขาเติมเอาไง มันก็จะไม่ดีแอดมินทำถูกแล้วครับที่ไม่ให้ผม นี่เป็นเอาเนี้ยมามาสุ่มได้กดคลิกที่หมูซึ่ง อีกเจ็ดนาทีนะครับ เจ็ดนาทีเรามาเจอกัน ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย มันจะเอาไว้สุ่มพวก Pokemon ครับ เนี่ยเนี่ยผมชอบมากแม่งเท่มากเลยอะ นี่เป็นของออนไลน์นะครับสามชั่วโมงทุกคนจะได้โปเกบอลนี้มา ก็คือโปเกบอลเทพของผมเนี่ยอันเนี้ย เป็นโปเกบอลแบบเทพธนาคารก็ฝากเงินได้ถอนได้นะครับ ตัวนี้เป็น ร้านค้านะครับ โหดูดูดูคนเขาดิโคตรเทพอ่ะ นี่ของอะไรเนี่ย อ่าฮะ คือเป็นแนวแบบ Open World นะครับ มันอาจจะแบบเยอะๆหน่อยอันนี้ quest รองเท้าวิ่งไวนะครับ เอาหนังสัตว์เนี่ยมาแลกได้ พวก Pokemon เนี่ยทุกคนเดินออกไปจากนอกเขตนี้ก็ได้นะ เนี่ยตามนี้มันก็จะมี Pokemon เนี่ยเห็นไหม นี่เวลเก้าใช่ไหม ท้าสู้เหรอ ปิกาจูเอาเลย skill หนึ่งเป็น skill เพิ่มพลังใช่ไหมปิกาจูเอาเลย แล้วใครมาสู้กับผมวะ นี่ก็งงเหมือนกัน อ๋อนี่ไงผมสู้กับไอ้นี่ไง มาดิสู้มันดิ เบกา เออตีไปดิมาตีมาตีพิกาจูผมนี่ว่า อ้าว ทำไมพิกาจูไม่ตีไม่ได้วะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวดีกว่า เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอาเป็นตัวนี้ ตัวจิ้งอ่าเขาเรียกว่าอะไรกระต่ายกระต่ายตึงนี่กระต่ายในของแท้ เห็นไหมผมตีทีเดียวจะตายวิธีการจับใช่ไหมทุกคน กดที่กระเป๋าแล้วก็มาที่เนี่ยตรงนี้แล้วก็ โอ้โห โอ้ โหตัวตึงตัวตึงผ่านผม อุ้ย นี่ผมจับแล้วนะแล้วทำไมแมปมันไม่โหลดเนี่ยเรียบร้อยครับจับได้ เออทำไมแมปมันไม่โหลดอ่ะ นี่ครับถ้าแมปมันไม่โหลดผมจะรีตรงนี้นะ เมื่อกี้ใครมันผ่านหน้าไป นี่แมปมันก็มีบอกนะครับซ้ายบนนะเห็นไหมมันก็จะมีบอกว่ามีสัตว์อะไรอยู่เปล่า ตัวนี้เป็นโซนพิกาจูนะครับพิกาจูจะมาจับได้ที่ตรงนี้นะที่ผมจับ นี่ นี่ผมฮิวฮิวเลยครับ ตรงนี้มีที่ฮิวอยู่ผมก็ฮิวเลย ประมาณนี้นะครับมันฮิวได้ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เก็บผมเก็บอันนี้ดีกว่าเพราะผมไม่ได้ใช้ เปก้าเปก้าเปก้าด้วยนะ นี่ โอ้โหปูแม่งร้องคุกกี้คุกกี้ว่ะ ปูแม่งร้องคุกกี้ว่ะครับ ผมเล่นปูแม่งดีไหม เสียงไม่กวนตีนมากเลยผมอยากเล่นมัน เฮ้ยไข่ไข่ ผมจะเอาตัวเวลนี้แล้วกันกดตัว อาร์ ครับเพื่อต่อสู้ นี่แล้วก็หันแล้วเราก็ซูมได้ครับ ปิกาจูผมว่าไม่น่าไหว ผมว่าน่าจะโดนทีเดียวแห้ง แต่ปิกาจูผมก็เวลเยอะนะ ผมไม่เห็นปิกาจูมาตีใครเลยเนี่ย โอ้ย เอานี้ดีกว่า แม่งคุกกี้คุกกี้โอ้ ผมผมหนีแล้วนะผมหนีก่อนนะ รันก่อนครับ หนีไม่หนีไม่ได้ด้วยอ่ะ เออหนีได้แล้วไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ นี่ครับแล้วเราก็ไม่ฮิวตรงนี้ได้เพราะว่า มันอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวร้อยติ้ง สุกเลยครับของสุกแล้ว เดินตรงมาข้างล่างมันก็จะมีตัวตัวอะไรวะน่ะ อู้ อู้ตัวนี้เวลหกสิบ อู้อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่น่าจะเป็นพ็อปครับจับไม่ได้ อ่าฮะ แล้วก็ทำอะไรกันอ่ะ เขาน่าจะมาสู้กันครับเดี๋ยวเรามาเสือกดีกว่า โอ้ ไม่โหดเกิน โอ้โหดเกินโหดเกินดูครับ โอ้ ไม่ตัวโคตรโหดอ่ะโอ้โหกูจ่อยเลยนะครับตอนนี้ แต่สักวันผมต้องมีต้องมีต้องมีพวกนั้นให้ได้ ผมก็ไม่รู้นะมันหาจากไหน นะครับ ไม่มีใครสอนเล่น <laughs> เออ คือแมปมันกว้างครับ นี่นี่มีมีมี Pokemon บินด้วย มี Pokemon ล่างเฮ้ยผมเอาผมจะจับ Pokemon ตัวข้างล่างดีกว่า นี่ตัวอะไรวะเนี่ย เวอร์เจ็ดผมพอจับได้ครับนี่กด อาร์ ไปเลยครับสู้เลย แต่ปิกาจูไม่น่าไหว เอาแล้วมันไปไหนวะเนี่ย นี่ไงกระซวกเข้าไป ไปเลยลูก เฮ้ยมาตีกูทีเดียวตายเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย ทีเดียวกูแตกเลยครับ นี่ผมก็สู้มันได้นะ นี่ นี่โดนไป มาตีแรงครับผมชอบผมจับเลยแล้วกัน นี่จับเลยแล้วกัน มี Pokemon เทพอ่าโปเกบอลธรรมดาก็ดีกว่าประหยัดดีแล้วก็มาลุ้นกันครับมันจะมันจะคว้างๆอย่างเงี้ยเห็นไหมโปเกบอลมันจะติดติ้งไหม เรียบร้อยได้ครับ จับติดเรียบร้อยผมจับได้หนึ่งตัวแล้ว คือ อี พี เนี่ยผมจะจับอะไรก็ได้ให้มากที่สุดอะ ผมจับมั่วบอกตรง ปิกาจูมันไม่ตีอะผมงงว่ะทำไมมันไม่ตีวะ ปิกาจูมันไม่ตีอะ ผมว่าผมเอาตัวอื่นดีกว่า เนี่ยตัวนี้ดีกว่า ตัวที่จับมาล่าสุด ดูมันจะแรงหรือเปล่า ธาตุน้ำนะอู้ แรงจริงโอ้ อ่าผมจะจับแล้ว นี่จับแล้ว ดูแล้วมันหล่นเลยมันหล่นไปใต้แมป ติ้งไหมถ้ายินเสียงติ้งคือได้ เรียบร้อยได้ เรียบร้อยครับ inventory เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้มาสู้ดีกว่า ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันบวกเลยว่ะ ไม่เอาเรื่อง ใส่ skill ครับ เฮ้ยมันจะตายแล้วสวยดิ สวยดิจับดิ ผมจับยับอะ อี พี เนี้ยบอกตรง ไม่รู้ตัวไหนโหดไม่โหดนะจับหมดอะ ใครมีอะไรแนะนำก็เม้นด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมีอันนี้ด้วย ดูมันตีกันดิมันตีกันเองได้ด้วยอ่ะ นี่ Pokemon อะไรวะเนี่ย Pokemon อะไรวะ ผมหาตัวที่มันเฮ้ยเอาอันนี้เอาอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไอตัวนี้น่ารัก ทำไมผมจับเอาเอาซุ่มไม่ได้อ๋อ คือ Pokemon ผมหมดสภาพครับ เนี่ยเนี้ยก็น่าจับอ่ะ โอ้อดเลยครับแต่รอบหน้าแล้วกัน กด E แล้วก็วาร์ปกดกลับ home ได้เลยคือเราจะไปไกลแค่ไหนเราก็ไม่หลงอยู่แล้วนะครับ เพราะมันมีระบบวาร์ป โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาทำอะไรก็ ฝากกดติดตามด้วย อี พี นี้ไม่จับมั่วเลยดูดิ คือตอนเนี้ย เอ่อเนี่ย Pokemon ผมเต็มตัวเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน